มีลูกค้าถามมาว่าขายที่เดิมยอดตกทำยังไง เดี๋ยววันนี้ออยจะไม่มาตอบเองนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ตุ๊กเป็นคนตอบว่าไปขายที่เดิมๆเนี่ยลูกค้าเบื่อแล้วอ่ะจะทำยังไงเพื่อที่ว่าให้ยอดตัวเองเพิ่มขึ้นมา
ก็ย้ายไง
ย้า
ย้าย
ยง่าย
สมมติวันนี้วันนี้ขายแล้วพรุ่งนี้ไปซ้ำเนี่ยมันก็กินน้อยละเรายังเบื่อเลย
ๆอ่า
ก็ย้ายพยายามหาหน้าโรงงานแบบว่า ตรงเนี้ยไปวันจันทร์อันนี้ไปวันอังคารอะไรเงี้ยไม่งั้นก็สองวันครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยไป
คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
บางทีวางแผงวินาทีสุดท้ายก็มี เราไปปุ๊บเจอเพื่อนเยอะแยะหลายๆร้านเนี่ยเราก็ชิ่งไปอีกโรงงานหนึ่งชิ่งไปหลุดเดียวอะได้เปรียบ
พี่เขามีทริคดีๆก็คือตรงไหนร้านเยอะเราไม่อยู่ค่ะเราไปที่อื่นเพื่อที่จะให้ตัวเองขายได้
ไม่มีร้านซ้ำส่วนมากแล้วเราได้เปรียบตรงว่าเราไปอ่ะไม่ต้องกลัวว่าเราเข้าโรงงานไหนไม่ได้
เพราะคนไม่มีไม่มีเอาจริงๆขนมจีบซาลาเปาเนี่ยคนเลือกขายน้อยมากเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆมันใช้ทุนสูงแต่ขายกับเราอะแทบไม่ต้องใช้ทุนเท่าไหร่เลยเอาง่ายๆเนาะอย่าลืมนะคะถ้าขายจุดเดิมเรายอดมาตกก็แค่เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนที่ขายเปลี่ยนจุดขายไปเรื่อยๆแล้วเราจะทำยอดได้ดีขึ้นกว่าเดิมจ้า
เพราะไม่มีใครขาย